Top of the World วันนี้วันเสาร์ย้อนรำลึกความทรงจำด้วยความคิดถึงถึงสมเด็จย่าที่จากพวกเราไปแล้วกว่า สามสิบ ปี เรื่องราวพระราชกรณียกิจในอดีตในความทรงจำของพวกเรา กลับมาเที่ยวคริสต์มาสมาร์เก็ตเจาะลึกที่จัตุรัสเมืองที่สวยที่สุดในโลก จัตุรัสกองปลาสที่บรัสเซล และเที่ยวที่จัตุรัสสวยๆในเมืองต่างๆ เช่นบรูช โคโลน ดุสเซลดอร์ฟ สตราบูร์ก ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ที่ Top News เนี่ยแหละครับ อยู่กับผมแล้วก็พี่ทะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
บ พี่ทะเกิงครับ ครับ โอ้ผมเป็นคุณทักษิณอาทิตย์นี้คงลุ้นมาก เพราะว่า
นี่
<coughs> เพราะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยมันอาทิตย์ก่อนสุดท้ายที่จะสืบพยานปากสุดท้ายนะพี่ทะเกิงคดีชั้น
ครับ
สิบสี่ เพราะว่าชั้นสิบสี่นี่จะสืบพยานปากสุดท้ายคือต้นสิงหาถูกไหมครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยศาลก็ได้มีการเรียกแพทยสภาเนี่ยมา สืบพยาน เพราะเนี่ยพยานท้ายๆเนี่ยก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมาที่แพทยสภาใช่ไหมครับ เรามาถึงจบว่าสุดท้ายเนี่ยคือต้นสิงหา เพราะฉะนั้นเดือนสิงหาคมนี่จะเป็นเดือนที่ ร้อนระอุมากๆเลย เพราะว่าหนึ่งก็คือพอสืบพยานปากสุดท้ายเสร็จศาลท่านก็จะวินิจฉัย
ครับ
ซึ่ง เดานะผมเดาอันนี้เพราะอันนี้ความอันนี้คือเดาจริงๆนะครับก็คือว่าอาจจะเป็น สิบห้าวัน หรือสามสิบวันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลท่าน
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องแรกคือถ้าถ้าสิบห้าวันไม่ถึงสามสิบวันเนี่ยเรื่องราวของชั้นสิบสี่ก็น่าจะจบศาลจะวินิจฉัยได้ว่าคุณทักษิณเนี่ยได้ติดคุกจริงหรือไม่แต่พอคนไทยทั้งประเทศตัดสินมาแล้วครับว่าคุณทักษิณติดคุกจริงหรือป่วยจริงป่วยทิพย์อะไรกันแน่นะครับ <laughs> แต่ว่าดุลพินิจของศาลท่านก็เราก็เคารพศาลทุกคนก็คือว่าหลังจากนั้นไปก็น่าจะภายในสิงหาคม แต่ว่าอีกคดีถัดไปของคุณทักษิณคือคดีหนึ่งร้อยสิบสอง
อืม
คดีหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยคุณทักษิณชัดเจนว่าต้องการจะให้จบเร็ว
อืม
แบบเจตนาให้จบเร็วโดยการที่ตัดพยานซีกของตัวเองออกหมดเลยเพราะฉะนั้นศาลท่านก็นัด ฟังคำตัดสินละอันนี้คำตัดสิน
ครับ
ว่าจะตัดสินเนี่ยเพราะฉะนั้นคำตัดสินของคดี คุณทักษิณเนี่ยเท่าผมก็ไม่ทราบนะเพราะว่าเท่าที่ฟังจากหลายๆคนเนี่ย เราก็ก็ไม่ทราบว่าข้อมูลจริงๆที่อัยการและศาลมีอยู่ในมือเนี่ยมันคืออะไรมากมายแค่ไหนแต่ว่าเท่าที่ฟัง ผมมีความรู้สึกคดีมันหลวมมากอ่ะ มันมีโอกาสค่อนข้างสูงมากที่คุณทักษิณเนี่ย จะหลุดคดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคุณทักษิณจะได้ไปเที่ยวกับเราเดอะเวิลด์แล้ว <laughs> เพราะว่า ที่คุณทักษิณเร่งให้จบคดีเนี่ยเพราะแกอยากออกไปเที่ยวต่างประเทศ จริงไหมพี่นเกิงเพราะว่าตอนที่คุณทักษิณออกต่างประเทศไม่ได้เพราะติดคดีอยู่คดีเดียวคือคดีหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งอยู่ระหว่างประกันตัวแต่เกิดพุทธศาลชั้นต้นยกฟ้องปุ๊บเนี่ยคุณทักษิณก็เป็นอิสระเลย
ครับ
ก็สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้โดยไม่ต้องขอศาลอันนี้ไม่เกี่ยวกับ กับกรณีชั้นสิบสี่นะเพราะชั้นสิบสี่เนี่ยคุณทักษิณมันไม่ได้เป็นจำเลยไม่ได้อะไรทั้งสิ้นอยู่ในคำวินิจฉัยของศาลว่าจะเคยติดคุกหรือเปล่า
ครับ
ฉันก็สามารถออกนอกประเทศ ไปเที่ยวไหนตอนไหนไปรอการเปิดโอลิมปิก ก็ได้เนี่ยนะครับซึ่งผมคุณทักษิณก็เลยอยากจะให้จบ เรื่องหนึ่งร้อยสิบสองให้เร็ว
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะ ศาลจะยังไม่ทันได้แบบวินิจฉัยเรื่องชั้นสิบสี่แล้วสมมติว่าหนึ่งร้อยสิบสองยกฟ้องคุณทักษิณก็เข้าออกจากในประเทศได้อันนี้ไม่ได้บอกว่าคุณทักษิณจะหนีนะเผื่อคุณทักษิณเขาอยากจะมาเที่ยวกับเราเดอะเวิลด์ ส่วนอีกคดีหนึ่งก็คือคดีของ คุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
คดีคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็น่าจะตัดสินภายในเดือนสิงหาคมนี่แหละเพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งเลื่อนมาแล้วครั้งหนึ่งเลื่อนผมก็ไม่รู้นะว่าแกก็อ้างเหตุผลสารพัดอย่างแล้วแกก็อธิบายเรื่องทำไมถึงต้องโทรไปคุยกับคุณเซนขออภัยกับสาธารณะไปเยอะแล้วแต่ว่าศาลขอให้ส่ง ส่งคำชี้แจงไปเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งยังไม่ส่งเลื่อนแต่ก็เป็นสิทธิ์ของ ของของแกนะในการเลื่อนซึ่งก็คงเลื่อนไปได้อีกก็ครั้งสองครั้งอย่างมาก
ครับ
สุดท้ายก็น่าจะวินิจฉัยในเดือนสิงหาคมเมื่อเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นฤดูร้อนที่ร้อนมาก สำหรับประเทศไทยพูดถึงประเทศไทยเราจะร้อนสุดเดือนเมษายนนะแต่สิงหาเนี่ยที่ยุโรปร้อนสุดๆเลย
สิงหานี่พายุเข้า
อ่ะสำหรับสำหรับย่านภูมิภาคเอเชียเนี่ยเป็นฤดูที่พายุเข้าโดยเฉพาะเข้ามาจากมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วก็ไม่รู้สิผมว่า ถ้าสมมุติว่าศาล วินิจฉัยคดีชั้นสิบสี่หลังจากคดีหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยผมว่าโอกาสที่คุณทักษิณจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศในฤดูร้อนเนี่ย น่าจะสูงมากก็คิดดูไปอยู่ดูไบช่วงสิงหาคม
ครับ
โหมันต้อง
โอ้ยดูไบเดี๋ยวนี้ไม่ร้อนแล้ว
สิงหาร้อน
โอ้คุณอยู่ในตึก
คุณต้องอยู่ในห้างแต่พี่ออกมาเดินถนนนี่แบบโอ้
เออก็อยู่ในตึกกัน
อุณหภูมิ สี่สิบห้าสิบ องศาแล้วเดือนสิงหาคมเนี่ย
เออมีคอนโดเหมาทั้งฟลอร์ก็อยู่ได้
ไม่ต้องคุณทักษิณเขามีบ้านหลังเบลอ มันก็คือหาดอยู่ที่นู่นที่สำคัญคือญาติสนิทมิตรสหายเขาคุ้นเคยกับบ้านหลังนั้นมากมีภาพของการไปเข้าออกของเราแกนนำเยอะแยะเต็มหมดเนี่ยนะครับแต่ว่าเรื่องที่ร้อนกว่านั้นในเดือนสิงหาคม
คือ
ทุเรียนป่าลูกำลังจะหมดแล้วครับอันนี้คือเรื่องที่ร้อนกว่านั้นคือสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่คุณผู้ชมจะสามารถสั่งทุเรียนป่าละอูกับทาง Around the World ได้นะครับเพราะว่าทุเรียนป่าละอูเนี่ยจะหมดแล้วหมดหมดแล้วคือหมดจริงๆนะหมดแล้วต่อให้อยากได้เนี่ยเราจะไปปั๊มลูกทุเรียนออกมาอีกเนี่ยมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ ท่านจะได้ทานทุเรียนป่าละอูเนี่ยคือโอกาสสุดท้ายแล้วคือ last chance แล้วที่จะได้ทาน ถ้าจะทานทุเรียนป่าละอูเนี่ยโทรเข้ามาเลยสั่งเข้ามาเลยเดี๋ยวนี้นะครับแล้วก็กิโลกรัมละแค่สามร้อยห้าสิบบาทเองถูกกว่าปีที่แล้วอีกปีที่แล้วเราขายกันที่สามร้อยเก้าสิบห้าบาทแล้วปีนี้เนี่ยทุกคนที่สั่งไปเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทุเรียนป่าละอูปีนี้เนี่ยคุณภาพคือเหมือนเนื้อของทุเรียนเนื่องจากปีนี้สภาพอากาศมันดีมากๆเนื้อทุเรียนมันก็ดีเพราะว่าปีนี้ก็มีแต่คนชมพี่ชาเกิงทานอร่อยมากปีนี้
ครับ อร่อยครับแล้วก็ยิ่งแช่เย็นนะ
เพราะ โอ้พี่ชาเกิงแกชอบทานไอศกรีมทุเรียนแกทำง่ายมากแกเอาทุเรียนเละๆเอาไปเอาคือแกเก็บจนเละนะไม่ใช่ซื้อจากเราไปเละนะ
<laughs>
แล้วแกก็เอาไปเข้าช่องฟรีซ
กินอยู่สองอาทิตย์ค่อยๆกินวันละพูวันละพูไป
วันละพูหรือวันละเม็ดพูหนึ่งนี่มันประมาณสามเม็ด
ก็แกะออกสิสามเม็ดก็กินได้สามวัน
อ๋อก็วันละเม็ดไงพี่
เออ
อ่านะครับแล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่เรารายการนี้กำลังออกอากาศเนี่ยเราไปเที่ยวกันที่หัวหินไปเที่ยวเขาวังคุณผู้ชมที่พลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเล่าเรื่องที่เราเที่ยวให้ฟังแต่ที่หนึ่งที่อยากจะพูดถึงวันนี้นี่ก็คือที่ที่เราไปคือ
<laughs> ครับ ครับ
โรงเรียนอนันต์
อืม
เพราะโรงเรียนอนันต์เนี่ยเป็นโรงเรียนที่สมเด็จย่า
ครับ
ซึ่งเราก็คิดถึงสมเด็จย่าท่านสวรรคตไปเนี่ย
ครบสามสิบปีละ
สามสิบปีพอดีนะครับเพราะต้องบอกจริงๆว่าสามสิบปีเนี่ยเด็กๆรุ่นนี้เนี่ยไม่ต้องเด็กหรอกคนทำงานรุ่นเนี้ย <laughs> ส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้พระราชกรณียกิจของสมเด็จย่าจริงๆในขณะที่คนรุ่นผมเนี่ยตอนที่สมเด็จย่าเสียเนี่ยผมก็ยังเพิ่งทำงานใหม่ๆพี่ชะเกิงก็ก็อายุน้อยกว่านี้ประมาณครึ่งหนึ่งย่าเสีย
อ๋อตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมทำข่าวการเมืองอยู่นะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ รัฐบาลของคุณบรรหารศิลปอาชาเนี่ยได้ขึ้นมา
ครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีในเดือนเมษายนปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนั้นยังทำข่าวอยู่
ครับ
ครับ
คือสมเด็จย่าเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยหนึ่งก็คือถ้าคนที่โตมาในรุ่นพี่ตะเกิงรุ่นผมเนี่ยจะเห็นได้ว่าพระองค์ท่านทำพระราชกรณียกิจ ให้กับประชาชนเยอะมากหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวที่ไปยังถิ่นทุรกันดารในสมัยก่อนเนี่ยพระองค์ท่านก็จะเสด็จพระราชดำเนินไป
อืม
ในที่ต่างๆโดยเฉพาะที่ที่ทุรกันดารเวลาพระองค์เสด็จไปเนี่ยก็จะมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามไปด้วยก็คือพอสวเนี่ยตามไปด้วยทุกที่แล้วพระองค์ท่านเนี่ยก็คือแข็งแรงเป็นผู้สูงอายุที่กระฉับกระเฉงมากแต่ว่า
ครับ มาอยู่เมืองไทยก็เดินป่าอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ท่านก็เล่นสกี
ใช่แล้วท่านก็แข็งแรงจนท่านทำงานจนกระทั่งจนถึงพระชนมายุเยอะๆมากๆแล้วยังทำส่งงานอยู่
สมเด็จย่าเนี่ยเป็นคนไทยไม่กี่คนในในประเทศไทยนะที่ได้เดินทางออกต่างประเทศเนี่ยตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น
ครับ ครับ
คือ Around the World เนี่ยนะสมเด็จย่าเนี่ยหลายรอบมากในยุคนั้นนะทั้งเครื่องบินทั้งเรือ
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมฮะคือท่านจะต้องเดินทางแบบว่าจะไปยุโรปเนี่ยต้องไปปีนังต้องไปสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งเรือไปแล้วท่านเดินทางไปในหลายๆเมืองอย่างที่ถ้าเราดูในหนังสือเนี่ย
ใช่
ถึงแม่เล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าไปทั้งอเมริกาไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นเนี่ยไปอยู่ที่ฮาโกเน่ด้วยนะ
ครับ
ฮาโกเน่เนี่ยทุกวันเนี่ยก็คือเมืองตากอากาศ
ครับ
ที่อาจจะชื่อเสียงน้อยเนี่ยแต่สมัยก่อนเนี่ยโด่งดังที่สุด
ครับ ครับ
นะฮะทุกวันนี้ก็จะเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับโตเกียวแล้ว
ครับ
นะทุกคนไปก็จะเป็นเมืองน้ำพุร้อนที่มาตรฐานมากนะฮะสมเด็จย่าเนี่ยมีภาพถ่ายที่นั่นด้วย
อืม ครับ ครับ
เออและโรงแรมที่ท่านประทับเมื่อจะร้อยปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังเปิดบริการ
ครับ คือเราเนี่ยคนรุ่นเราจะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านมาก อย่างสนามบินแม่ฟ้าหลวงที่เชียงรายเนี่ยหรือแม้แต่อำเภอแม่ฟ้าหลวงที่เชียงรายเนี่ยคำว่าแม่ฟ้าหลวงพอเราได้ยินเนี่ยเราจะนึกถึงสมเด็จย่า เพราะในอดีตเนี่ยพระองค์ท่านเวลาเสด็จพระราชดำเนินไปในถิ่นทุรกันดารที่ถนนยังเข้าไม่ถึงการเดินทางยังยากลำบากพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปทางเฮลิคอปเตอร์พอไปลงในพื้นที่ของชนกลุ่มน้อยในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยคือท่านก็คือลงมาจากฟ้าแล้วท่านลงไปแล้วท่านมีพระมหากรุณาธิคุณมากมายให้กับพระสงฆ์นิกรชาวภาคเหนือจำนวนมากก็จึงเรียกพระองค์ท่านหรือรู้จักท่านในนามของแม่ฟ้าหลวงเพราะท่านเนี่ยมาจากฟ้าเอาง่ายๆคือมาโดยเฮลิคอปเตอร์หนึ่งในสถานที่ที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างมากในพื้นที่ป่าละอูอย่างที่เรียนหลายครั้งว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่พระราชทานกล้าพันธุ์ต้นแรก
ครับ
ให้กับชาวป่าละอูแล้วโรงเรียนอานันต์เนี่ยคือที่ผมพูดถึงเนี่ยคือที่ที่พระองค์ท่านเนี่ยพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ให้สร้างขึ้นมาเป็นในสมัยนั้นเนี่ยเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับซึ่งพระองค์ท่านก็ตั้งแล้วก็ให้เป็นอนุสรณ์กับรัชกาลที่แปดเลยตั้งชื่อว่าโรงเรียนอานันต์นะครับเพื่อให้การศึกษาสมัยก่อนป่าละอูนี่ห่างไกลมากนะครับเพราะว่าห่างจากอำเภอหัวหินไปถึงชายแดนพม่านะครับเพราะว่าอันนี้ก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน เราก็เดินทางไปที่นั่นทุกคนก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจริงๆแล้วก็ที่โรงเรียนอานันต์ก็เป็นหนึ่งในที่เกือบจะสุดท้ายที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านเสด็จพระราชดำเนินไปในช่วงปลายรัชกาล
ครับ
ของพระองค์ท่านนะครับอันนี้เราก็พูดถึงคลิปที่เรากำลังถ่ายงานนี้ในขณะเดียวกันก็ไปถึงเรื่องของสมเด็จย่าเพราะว่า เสียดายนะคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ได้รู้เราในโรงเรียนก็ไม่มีวิชาที่สอนถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์เหล่านี้ให้เด็กๆได้รับรู้ถึงความ มีพระเมตตาของ ทุกๆรัชกาลรวมถึงบุรพกษัตริย์ในอดีตด้วยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเดี๋ยว ไปเที่ยวกันแล้วครับช่วงหน้า
จัตุรัสซานมาโคที่เวนิสเนี่ยเป็นจัตุรัสที่มันมีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเรียกว่าดังที่สุดของโลกอ่ะแล้วก็ผู้คนไปเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเหมือนห้องรับแขกของยุโรปจัตุรัสหนึ่งที่พวกเราคุ้นเคยกันมากก็คือจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์นะที่วาติกันอย่างเงี้ยแต่ว่าจัตุรัสที่ถูกยกย่องว่าสวยที่สุดในโลกนะก็คือสวยที่สุดในยุโรปเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
ก็คือจัตุรัสที่กรุงบรัสเซลส์
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับ เดี๋ยวพาเริ่มออกไปเที่ยวกันแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เทิงจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ เส้นทางที่ไปคริสต์มาสมาร์เก็ต
ครับ
นะครับ แต่ก่อนไปเรื่องคริสต์มาสมาร์เก็ตขออนุญาตนิดหนึ่งทริปเซี่ยงไฮ้นี่เกือบจะเต็มแล้วนะครับเดือนพฤศจิกายนแต่ใกล้จะเต็มแล้วทริปนี้เป็นทริปที่สวยงามมาก แล้วก็ทริปเรือ Diamond Princess เดือนพฤศจิกายนก็ใกล้จะเต็มแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนทริปของคุณธีระที่จะเดินทางล่องแม่น้ำดูรูทริปนี้เป็นทริปของปีเลย เพราะว่าเป็นทริปประจำปีเลยก็คือทริปที่เราเช่าเหมาเรือสำราญล่องแม่น้ำทริปนี้เนี่ยขาดอีกเพียงแค่ไม่ถึงสิบคนแล้วพี่เถิงก็เรียนเชิญนะครับ
ครับ
ไปเที่ยวกันสนุกสนาน เพราะมีทั้งคุณธีระมีพี่ม้าออนภามีการแสดงดนตรีสดจีจิมมี่ร่วมเดินทางไป แล้วก็มีผมร่วมเดินทางไป แล้วก็ทีมงาน Around the World อีกเยอะแยะมากมายเลย เป็นทริปที่เรือทั้งลำเป็นของเรานะครับ เราก็จะไปเที่ยวในเมืองสวยๆในประเทศโปรตุเกส แล้วก็โผล่เข้าไปในสเปนนิดนึงที่
ครับ ซาลามังกา
ซาลามังกานะครับ ใกล้จะเต็มเต็มที่แล้วทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึง
ทริปที่เราไปล่องเรือในตลาดคริสต์มาสมาร์เก็ตที่ยุโรปนะฮะวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมปีนี้นะฮะ
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึง
ครับ
ผลงานที่ถูกนาซีขโมยไปก็คือรูปปั้นพระแม่มาดอนน่าแห่งบรูชนะฮะก็คือพระแม่มารีกับพระคริสต์ตอนที่ยังเป็นทารกนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ภาพเขียนที่เมืองเกนต์นะฮะมาวันนี้เราจะมาต่อจากทริปนี้อีกนิดหนึ่งนะฮะก็คือว่าทริปล่องเรือที่เราไปชมตลาดคริสต์มาสมาร์เก็ตที่แม่น้ำไรน์เนี่ย มันจะผ่านเมืองต่างๆเนี่ยอย่างที่เราเล่าสู่กันฟังคือ สิบสี่ เมือง
ครับ
ใน สิบสี่ เมืองเนี่ยมันจะมีสิ่งที่สวยงามสิ่งที่เป็นติดอันดับโลกสิ่งที่เก่าแก่เนี่ยมากมายไปหมดนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องจัตุรัสกลางเมือง จัตุรัสกลางเมืองที่พวกเราคุ้นชื่อกันเนี่ยนะฮะแน่นอนจัตุรัสซานมาโคที่เวนิสเนี่ยคือเป็นจุดเป็นจัตุรัสที่มันมีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเรียกว่าดังที่สุดของโลกอ่ะแล้วก็ผู้คนไปเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเหมือนห้องรับแขกของยุโรปคือใครไปยุโรปเนี่ยต้องไปที่เวนิสแล้วก็จัตุรัสหนึ่งที่พวกเราคุ้นเคยกันมากก็คือจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์นะที่วาติกันอย่างเงี้ยแต่ว่าจัตุรัสที่ถูกยกย่องว่าสวยที่สุดในโลกนะก็คือสวยที่สุดในยุโรปเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
ก็คือจัตุรัสที่กรุงบรัสเซลส์
คือที่บรัสเซลนี่สวยที่สุดในโลกเลยเหรอ
ก็คือกองปราสเนี่ย
โอ้
ถือว่าสวยที่สุดในโลกคืออันดับหนึ่งเลย
ผมที่แรก ผมไม่นึกว่าจัตุรัสในเวนิสมาโดยตลอด
คือเวนิสเนี่ยเขาแบบว่าโด่งดังที่สุดอะเป็นจัตุรัสที่ดังที่สุดในโลกอะ
ครับ
เอาว่าถ้าพูดถึงเวนิสเนี่ยไม่มีใครเกินเขาแหละเพราะว่า
ครับ
ผมหนังทุกเรื่องอะที่ดังๆคือต้องไปถ่ายที่นั่นนะแต่ว่าที่ถูกจัดอันดับให้เป็นสวยที่สุดในยุโรปเนี่ยก็คือจัตุรัสกองปราสที่ใจกลางกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมเนื่องจากว่าที่เนี่ยเขาสร้างมาตั้งแต่ปี
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆนะแล้วมันถูกเผาพอถูกเผาเนี่ยชาวเมืองเนี่ยเขารวมตัวกันเลยประมาณสักปี หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆเนี่ยสร้างใหม่ทั้งเมือง แล้วก็กลายมาเป็นมีสถาปัตยกรรมทั้งโกธิกทั้งบาโรกแล้วก็สถาปัตยกรรมพื้นเมืองเนี่ยใส่เข้าไปเต็มที่เลยนะฮะแล้วก็ทำให้ที่เนี่ยมีทั้งศาลาว่าการเมืองสมาคมการค้านะฮะแล้วก็กลายมาเป็นมรดกโลกในปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะฮะ
ครับ
แล้วจัตุรัสแห่งนี้ก็ถูกยกย่องว่ามันสวยงามที่สุดในโลกมันมีตึกทองคำมันมีเทศกาลดอกไม้
ครับ
พอตกกลางคืนแสงสีเสียงมันก็สวย
ครับ
ก็คือเขาใส่เข้าไปเต็มที่เลยและที่เนี่ยวิกเตอร์ฮูโก้เนี่ยคนที่เขียนเรื่องเลอมิสลาฟเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นจัตุรัสที่สวยที่สุดในโลกคือนักเขียนดังเนี่ยเป็นคนการันตี
ครับ
นะแล้ววิกเตอร์ฮูโก้เนี่ยเขาก็มาเขียนหนังสือที่จัตุรัสนี้
ครับ
แล้วไปนั่งดื่มกาแฟอยู่ที่ร้านกาแฟอีกละ
อืม
พวกนี้ชอบร้านกาแฟนะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังเปิดบริการอยู่นะก็กลายมาเป็นอาคารหรือว่าเป็นร้านกาแฟที่ถูกอนุรักษ์ไว้ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จัตุรัสแห่งนี้เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยทริปนี้เราจัดเวลาให้ทุกท่านได้ไปเที่ยวที่นี่เนี่ย สามสี่ ชั่วโมงเลยเพราะว่าเราจะไปเที่ยวประมาณสักโพล้เพล้นิดหนึ่งแล้วก็ยาวไปจนถึงตอนค่ำเนื่องจากว่าเขาจะมีตลาดคริสต์มาสด้วย
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นวันแรกที่เราไปถึงบรัสเซลเนี่ยในช่วงคริสต์มาสเนี่ยเราก็จะเจาะลึกตรงนี้ด้วย
ครับ
จัตุรัสแห่งที่สองซึ่งเก่าแก่ไม่แพ้กันก็คือจัตุรัสที่เมืองบรูช
อืม
คือเราจะไปเที่ยวบรูชแล้วเราล่องเรือแล้วก็จัตุรัสที่บรูชเนี่ยก็สร้างมาเนี่ยปี
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆเพราะว่าเขาเป็นเมืองการค้าเก่าแก่การค้าขนสัตว์การค้าผ้าทอเนี่ยมันจะอยู่ที่นั่น
ครับ ครับ
แล้วก็รักษามาจนถึงปัจจุบันนะครับอีกจัตุรัสหนึ่งที่ถือว่าสวยงามมากทุกคนคุ้นเคยกันหมดก็คือจัตุรัสที่เมืองโคโลนนะที่มีปราสาทโคโลนสองอัน
ครับ อืมอ่าที่อยู่ ครับที่อยู่รอบข้างๆอยู่ใกล้ๆบริเวณที่มี
ริมแม่น้ำไรน์ด้วย
โบสถ์ด้วยครับ
โบสถ์ใหญ่เนี่ย
ครับ
จัตุรัสแห่งนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นจัตุรัสที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปนะฮะและเราจะไปจัตุรัสที่เมืองดุสเซลดอร์ฟ
อื
ที่เมืองดุสเซลดอร์ฟเนี่ยดุสเซลดอร์ฟเองเนี่ยก็เป็นตลาดคริสต์มาสที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ถูกยกย่องสวยที่สุดของเยอรมัน
ครับ ครับ
คู่กันกับนูเรมเบิร์กกับเดรสเดน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทริปนี้นอกจากเราจะได้ชมศิลปะวัตถุสำคัญทางศิลปะที่สวยๆแล้วเนี่ยเรายังได้ไปเที่ยวจัตุรัสกลางเมืองที่สวยที่สุดของยุโรปและของเยอรมัน
ครับ ครับ อืม
อ่าสี่ห้าแห่งเลย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเรียนเชิญนะฮะวันที่สามสิบพฤศจิกายนถึงวันที่สิบธันวาคม
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราได้ผู้ร่วมเดินทางทั้งหมดเนี่ยจะยี่สิบคนแล้วนะฮะ
ครับ
เราจะจบทริปนี้อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบสี่ท่าน
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ท่านประมาณนั้นนะครับแล้วก็ทริปนี้เป็นหนึ่งในทริปที่คือไปแล้วมาเห็นสีสันนี้พี่เกิร์บอกว่าเราไปในจุดตุรัสที่สวยๆสวยๆทั้งนั้นเลย
เออ นะฮะ รวมทั้งจัตุรัสที่เมืองสตาร์บูก
ครับ
นะฮะ
สวยทุกเมืองเพราะ
สวยทุกเมือง
คือทุกจัตุรัสเนี่ยมันจะอยู่ในย่านเมืองเก่าเราก็จะอยู่ใกล้กับโบสถ์หรืออาสนวิหาร
ครับ
ก็คือ cathedral หรืออยู่ใกล้ๆกับมหาวิหารทั้งหลายเนี่ยนะครับ แล้วเมืองเหล่านั้นเนี่ยเมืองของจัตุรัสเนี่ยมันก็จะเหมือนลานคนเมืองของทุกเมืองอ่ะคือทุกเมืองก็จะมีลานคนเมือง
ฮะ คือถ้าเราดูหนังสมัยก่อนนะเขาจะประกาศของเมืองก็มาประกาศที่นี่
เหมือนกัน นะครับ ที่นี่เพราะ
จะตัดคอคนก็มาตัดที่นี่
มันเป็นศูนย์กลางหรืออย่างที่กรุงเทพมหานครจะโล้ชิงช้าเข้าไปตรงบริเวณลานคนเมืองตรงนั้นเนี่ยนะครับ
<laughs> อ่า คุณนึกถึงที่เวนิสไหม
ครับ
เวนิสเวลาเราขึ้นเรือมาจากไอ้ทางหน้าอ่าวเนี่ยพอขึ้นมาเนี่ยเราจะเจอวังของผู้ครองเมือง
ครับ ครับ
แล้วก็พอเราเดินเข้ามาเนี่ยมันจะมีเสาสิงห์กับเสานักบุญอยู่สองเสานะ
ครับ ครับ
แล้วถึงจะเดินเข้าเมืองตรงนั้นน่ะคือประตูเมืองโบราณที่ใครล่องเรือมาที่เวนิสมันต้องขึ้นตรงนั้น
ครับ ครับ ต้องเข้าตรงนั้น
แต่ไอ้ตรงนั้นน่ะคือที่ตัดคอนักโทษนะตัดเป็นพันๆคนเลยนะ
ใช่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 
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ลานคนเมืองเนี่ยของโบราณเนี่ยคือทุกอย่าง
อ่า ครับ ใช่แล้วพอถึงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยไอ้ลานคนเมืองในทุกเมืองเนี่ยแหละครับเขาก็จะมาประดับประดาตกแต่งไฟให้สวยงาม
ครับ
แล้วก็จัดเทศกาลคริสต์มาส market เมืองคือเทศกาลคริสต์มาสแหละ พอมี market คือคนก็จะมาขายของขายของเป็นเหมือนตลาดนัดเอาของมาขาย
ครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเที่ยวตลาดไปเที่ยวทริปล่องเรือชมคริสต์มาส market เนี่ย
ครับ
เราก็ไม่ได้ชมเฉพาะคริสต์มาสอย่างเดียว
ครับ
แต่ว่าสถานที่สำคัญซึ่งมันอยู่ในลานหรือว่าจัตุรัสกลางเมืองเนี่ย
ครับ
เราก็จะพาทุกท่านไปชมด้วยนะฮะโดยไม่ยิ่งมหาวิหารต่างๆซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าสู่กันฟังว่า
ครับ ครับ
มหาวิหารที่เราจะได้ไปชมในทริปนี้มีที่ไหนบ้าง
ครับ แต่ว่าทริปที่เรายังเปิดขายอยู่แล้วประเทศจีนนะ เพราะปีนี้อย่าลืมว่าเป็นความสัมพันธ์ไทยจีน
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งเราก็อย่างที่เรียนไปแล้วตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วมาเลยว่าปีนี้เนี่ยเราจะทริปเที่ยวจีนทุกเดือนนะครับ แล้วก็เราก็ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างมาก เพราะว่าใครๆก็ทราบว่าไปเที่ยวประเทศจีนกับ Around the World เนี่ยสบายที่สุดละค่ะเราก็จะมีตั้งแต่กันยายนนะครับ
ครับ
กันยายนเราจัดไปเที่ยวที่
ซินเกียงใต้
ครับ
นะฮะซึ่งก็จะเป็นทริปที่เราออกไปทางคัชกาขึ้นไปทางที่ราบสูงพาเมีย
ครับ
แล้วก็โอ้นี้ สวยงาม
ครับ
<laughs> สวยงามมากตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าท่านแล้วนะ
ครับ คือซินเจียงใต้เนี่ยคือที่ที่เราไปชมธรรมชาติล้วนๆเลยที่เนี่ยเน้นธรรมชาติแล้วหลายคนจะรู้จักซินเจียงใต้ในนามของซินเจียงอุยกูร์
ครับ ครับ
ก็คืออันนี้ก็คือเรื่องราวของชนกลุ่มนั้นกลุ่มที่ตอนทุกวันนี้อเมริกาพยายามบีบไทยว่าจะส่งคนอุยกูร์กลับไปประเทศจีนนะครับแล้วก็เดือนตุลาคมเราจะมี
แล้วก็จะมีทริปเส้นทางสายไหมซึ่งเต็มแล้วนะ
ครับ เต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้วนะก็อาทิตย์ก่อนเราบอกว่า เราจะเต็มแล้วนะ
ครับ
จะนี้ท่านไม่ทันละ
ก็ waiting list ไว้นะครับใครที่อยากจะไป
อ่าถือว่าเต็มแล้วนะครับถ้าใครอยากไปก็แค่ว่ามาแจ้งความจำนงไว้เท่านั้นเองว่าเผื่อท่านใดที่จองไว้แล้วเนี่ยติดธุระปักปังนะฮะแต่ว่าอันของสายไหมเต็มแล้วแต่ว่า
ในเดือนตุลาคม ฮะ ครับ ครับ แล้วเราจะเพิ่มอีกหนึ่งทริปนะเดือนตุลาคมก็คือ
ซินเจียง เส้นทางที่เราไปเที่ยวหงอคง
อ่า
นะฮะ
อันนี้ก็คือออกไปบินไปปักกิ่งแล้วก็ตามรอยของเกมที่เขาคนเด็กๆเล่นกันเกมของหงอคงเกม
ใช่
Black Myth ใช่ไหมฮะ
ใช่ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะพูดให้ฟังวันพรุ่งนี้นะฮะท
ครับ
ริปนี้แปดมรดกโลก
โอ้แปดแห่งเลยนะ
เป็นทริปแปดมรดกโลกนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่ปักกิ่งไปจนถึงไต้หยวนนะฮะแล้วก็ท่านจะได้สัมผัสอารยธรรมของจีนที่น่าสนใจนะฮะอันนี้ก็คือทริปตามรอยหงอคง
อ่า
ในแปดมรดกโลกครับ
อันนี้กำลังจะออกนะครับสำหรับคนที่ตอนนี้โปรแกรมยังไม่ออกแต่กำลังจะออกแต่เดือนตุลาคมจะเป็นช่วงเวลาที่ปักกิ่ง
สวยงาม
อากาศดีด้วยเพราะว่าอากาศกำลังสบาย
แล้วก็ทริปหงอคงเนี่ยเราจะขึ้นไป ภาคเหนือของจีนติดกับมองโกเลียเพราะฉะนั้นแถบตรงนั้นนะนะการันตีได้เลยว่าอากาศสบายเพื่อๆเราเจอใบไม้เปลี่ยนสีตลอดทาง
อืม อืมครับผมเดือนพฤศจิกายนนะครับทริปเซี่ยงไฮ้ที่ได้เรียนเชิญเอาไว้แล้วนะครับแล้วตอนนี้ทริปเซี่ยงไฮ้ใกล้จะเต็มส่วนเดือนธันวาคม
นะครับ อืม ครับ เดือนธันวาคมเราจะมีที่ตามรอยคนไทยที่ตาลีฟูน่านเจ้านะฮะตาลี่ลี่เจียงแชงกรีล่านะฮะแล้วก็คุนหมิงซึ่งเป็นทริปที่สวยงาม
ครับ
<laughs> ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยสวยจริงๆโรแมนติกจริง
ครับ ที่พี่ตะเกิงบอกว่าตามรอยคนไทยเนี่ยเพราะว่านักประวัติศาสตร์ก็จะมีความคิดแตกต่างกันนะบางคนก็บอกว่าคนไทยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ต้นแต่บางท่านก็บอกว่าคนไทยเนี่ยอพยพย้ายมาจากบริเวณนั้นนะครับเราก็จะไปตามเส้นทางสายน่านเจ้านะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในช่วงเดือนธันวาคมนะครับก็รีบตัดสินใจนะครับแล้วก็มีทริปสวดมนต์ปลายปีที่ประเทศอินเดียอีกอันหนึ่งนะครับไปเที่ยวครบสี่สังเวชนียสถานนะครับวันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีที่เที่ยวให้มาพูดถึงกันอีกเยอะแยะมากมายเลยครับพรุ่งนี้เราเน้นในเอเชียของเราเนี่ยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ